สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับ วันนี้เจ็ดเมษายนแล้วนะครับ อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง อาจจะพูดอะไรบ้างลูก มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆในออนไลน์ไหม อ้าว ทำไมอ่ะ ส่งพลังกันหน่อยสิ เพลงก็ได้
อยากกลับบ้านอย่างเดียวเลยอะ
เอาอยากกลับบ้านอย่างเดียว โอเค เดี๋ยววันนี้ได้กลับแล้ว ถ้าไม่มีผลข้างเคียง โอเค อ่าไหนสู้ๆหน่อยสิงั้นนะ สู้ๆครับผม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มเป็นยารักษาโรคอย่างหนึ่งนะลูก ถ้าหัวเราะได้ยิ่งดีเลย เขาเรียกหัวเราะบำบัดเนาะ เมื่อคืนเราทำสมาธิบำบัดด้วย เช้าก็ทำหัวเราะบำบัดกันได้เนาะ อ่ะ หัวเราะหน่อยสิ ฮ่าฮ่าฮ่าหน่อยสิ
<laughs>
โอเค <laughs> เอ๊ะ หัวเราะแปลกๆเลย โยมครับ เราใช้สมาธิบำบัดไปแล้วใช่ไหม หัวเราะบำบัดไปแล้วใช่ไหม อันนี้คืออะไรครับ ร้องไห้บำบัดใช่ไหม <laughs> อยากร้องเหรอลูก อืม ร้องแล้วสบายใจใช่ไหม เอาบอกบอกหน่อยสิ มีอะไรที่หนู หนูยังไม่สบายใจมีไหมลูก หนูคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ย ฮะ
อยากกลับบ้าน
อ๋อ อยากกลับบ้าน ถ้างั้นกลับบ้านบำบัดดีไหม วันนี้ได้คีโมอีกสองกระปุกแล้วเราไปกลับบ้านบำบัดกัน โอเคไหม ไหนสู้หน่อยสิ เอามือมา สู้หน่อยสิ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อ่า มือมา อ่า ถ้างั้นลูกเตรียมกินข้าว กินข้าวต้มเนาะ อ่ะ เช็ดน้ำตาซะลูก ร้องไห้ได้ สบายใจแล้วเราก็สู้ต่อ ไม่ร้องครับ คนเก่งไหน สู้ๆแล้วนี่ ไหน สู้ๆแล้วนี่ อ่ะ ชู ชู ชูมือ โอเค โอเค ถามเมื่อกี้ โดมถามคุณหมอกลับสิ ทำไมอะไรนะ
ทำยังไงให้อาการอยากกลับบ้านมันหายไป
อ่ะ อันนี้คือคำถามที่หนูถามขึ้นมาใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวแม่จะหาคำตอบช่วยนะ ครับ ยาเคมีบำบัดมาแล้วครับ พร้อมหรือยังครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ
สำหรับกระปุกที่
หนึ่งของวันที่สาม
ของ ครับผม
ครับผม วันที่สามรอบสอง
สู้ๆครับ
สู้ครับ
ครับ ป้าลุงมาเยี่ยมอ่ะ โดมมีคำถามจะถามป้าลุงว่าอะไรนะ
อ๋อ เบื่อทำไงครับ
เฮ้ยไม่ได้โอ้เย
อ่ะป้าลุง
โอ้เยโอ้เย
เอาอย่างนั้นไหม เอาอย่างนั้นไหม
ลองสิ ลองสิโอเยสิไหน ดมต้องต้องโอเยก่อน
เออ เออ อย่าไปดึง
ถึงจะได้
อย่าไปดึง อย่าไปดึง เดี๋ยวแม่ลืมเอาวัสลีนทาให้ ปากมันจะแห้งใช่ไหม
ไม่ขี้เล็บขี้เล็บต้องการแคะขี้เล็บ
เอาขึ้นตาแล้วคนละอย่าง
คนละเรื่องเลยคนเฝ้าวะไม่ได้เรื่องเลย
ตายแล้วขี้เล็บมาจากไหนวะ โยมครับ กระปุกที่เจ็ดของรอบนี้ ซึ่งเป็นกระปุกที่สองของวันที่เจ็ดวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก กังวลอะไรอีกครับ
ไม่ได้กังวลหรอกครับ
อืมเยี่ยมมากเลยครับ
แต่มัน แต่มันจะรู้สึกคลื่นไส้อยู่ตลอดเวลา
อ่า มันเป็นผลข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวจะมียาลดอาการข้างเคียงของกระปุกสุดท้ายนี้นะลูกนะ อืม เพราะฉะนั้นทนให้ได้ แล้วก็สู้ เหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้วเนี่ยลูก เหลืออีกนิดเดียว อ่ะ สู้ไหม
สู้ครับ
อ่ะ ไหน สู้ๆหน่อยสิครับ
สู้
อ่า จะนั่งใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ไหนยืดหลังขึ้นหน่อย โอเค อ่ะ นั่งหลังพิงเลยครับ